Hi สวัสดีทุกคน ไม่ได้ไลฟ์นานมากอะ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ นี่มาไลฟ์สัก10 นาทีแกล้งแรงเหลือจากการถ่ายละคร เหงาแหละ อ้าว นางเอก100%คิดถึงจังเลย เหงาจริง นี่มาแบบมาเรียกแบบ เรียกแฟนคลับก่อน แฟนคลับแบบว่าให้กำลังใจกันในงานแถลงข่าววันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ปีนี้ก็คือ ยังไม่ได้ออนเลยสักเรื่อง ปีหน้ามาจ่อแล้วครับ ดูกันให้จุกๆไปเลย อู้ ยังไม่นอนกัน วันนี้วันอะไรอะ วันจันทร์ปะ วันอังคาร นอนดึกกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยหนาวไหม เออใช่ช่วงนี้เราแบบว่าเป็นคนชอบใส่เสื้อแบบว่าฮูดดี้อะไรเงี้ยไปกองอยู่แล้ว แต่วันนี้อากาศเย็นเป็นไงกันบ้าง กรุงเทพเริ่มเย็นแล้ว ต่างจังหวัดน่าจะอากาศดีไปเลยตอนนี้พรุ่งนี้หวยออก ต้องซื้อ เอาเลขมา ขอเลขหน่อย สวยขึ้นหรือเปล่าบ้า ปกติ ไม่เลย รอดูรักเป็นเล่นตายครับ เลิศเปิดประเด็นได้ดี The Player ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะได้ชมกันแล้ว คือบอกเลยว่า น่าจะเป็นแบบอีกหนึ่ง ชิ้นงานที่เป็น masterpiece ของน้ำตาลเลยแบบ คือสุดไปทุกทาง แต่ว่าตัวนางฟ้าคาบาเร่ก็ถือว่าแบบเปิดโลกเหมือนกันคือ ทุกคนเล่นเป็นเทย แต่เราได้เล่นเป็นทอมเงี้ยแต่เป็นทอมที่แบบไม่ได้ไก่กานะ เป็นทอมที่มีความสามารถนะ บูนะ แล้ว ให้กระเทยไปบูกระเทยขิดนะ แต่สนุกมากแบบได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนทั้งสองเรื่อง แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ของทางช่อง8ค่ะเพิ่ง ลงโปสเตอร์ไป ชื่อเรื่องว่ามงกุฎกรรมนะคะ นี่ก็เป็นดราม่าได้เจอกับพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะมาก เช่นพี่แอนซีเรียม พี่ออยธนา คือแบบนี่แหละ เราก็ใช้โอกาสนี้ไปเรียนรู้ครูพักรักจำวิชามา ไหนขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะจ๊ะเห็นข่าวพี่คริสยังทุกคนเห็นข่าวพี่คริสแล้วตกใจมากถ่ายละครอยู่แบบที่ก็จิแบบเธอคริสรถคว่ำอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็ทักไปแล้วพี่คริสก็ยังไม่ได้ตอบไม่กล้าโทรไปเพราะว่าหนึ่งคือแบบพี่เขาก็น่าจะต้องจัดการหลายๆอย่างเนี่ยจะต้องแบบแถลงออกว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็รอฟังแถลงทีเดียวเลยก็ได้เพราะว่าเผื่อเขาขวัญเสียอยู่อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวค่อยให้กำลังใจพี่เขาอีกทีนึง ผอมลงมากเลย ผอมลงแหละแต่ต้องผอมกว่านี้อีก ชวนใครอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าใครเข้ามาดูบ้าง ใครอ่ะ ขอดูก่อนนะจ๊ะมันชวนยังไงเนี่ย ต้องเหมือนแบบให้เขาเข้ามาดูก่อนใช่ไหมแล้วค่อยชวน <laughs> เลขทะเบียนพี่คริสเอาจริงปะลึกๆนี่ก็คิดอยู่79 15เบอร์เสื้อพี่ต้นโอ้เลขมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอ3ตัวตรงเธอ3ตัวตรงอะเล่นยากนะ ฉันว่า2ตัวน่าจะง่ายกว่านะ แต่อยากถูกรางวัลที่1เลยสัก2ใบแกล้ง ไม่ได้แบบคือหายไปเลยอ่ะคือปีนี้ไม่มีผลงานเลยอ่ะมีแค่ต้นปีป้าที่เฟรนด์โซนเพิ่งจบ แล้วก็หายเลยอ่ะแบบเสียใจอ่ะ ขออ่านก่อนนะ ดู teaser Not Me หรือยัง ปังจริงเอาจริงปะแอบนึกถึงมีนไมล์นะแต่เป็นในเวอร์ชั่นแบบผู้ชายแล้วแบบพี่กันคือแบบโหเอาแค่แบบตอน Black กับ White ออกมาคู่กันก็แบบ เขาเล่นแบบต่างกันเลยอะสายตาคือแบบ อยากเล่นซีรีส์กับพี่กันเหมือนกันยังไม่ได้เจอกันอีกรอบหนึ่งตั้งแต่ป๊อปปี้ฮันนี่ทำไมตาแดงจังช่วงนี้ตาแดงมันแบบมันพักผ่อนน้อยอะถ่ายละครติดกัน3เรื่อง อะไรอะ แป๊บนึงนะ ขออ่านก่อน อ่านไม่ทันละ หน้าเปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยนจริงเหรอเสียงแตกสาวเหรอ ไม่เปลี่ยนนะเธอ พี่ชอบผมสั้นหรือผมยาวชอบผมสั้นมากกว่าค่ะ โอ้โหอ่านไม่ทันพรุ่งนี้ฉันจะแต่งหญิง ฉันจะรอดูจ้าพี่บอย รับบทเป็นกีวีหรือเปล่าคะใช่แล้วค่ะสวยเฮ้ยเค เข้ามาด่วน เชียงดูอยู่ปะ อุ๊ย เข้าขอร้องจริงๆเข้ามา แป๊บเดียว คิดถึงอะโอเคแจนเฮ กดปฏิทิน เคมาอยู่ไหนเนี่ย
ยัง Heading home
โอ้มันแจนเฮว่าไงอันอะไร อันอะไรยอม
อะไรนะ
พี่แจนไม่ยอมเข้ามา ฉันแปะสิ เออ เข้ามาเราสวยอยู่แล้ว เข้ามาจริงๆฟิลเตอร์ก็ได้ฟิลเตอร์แบบปิดหน้าปิดหน้าเลย พูดคุยอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาใหม่
ทำไมอ่ะ
ขับรถก่อน
อ๋อเอออันตรายเอาไปก่อนนะ บ้านแล้วบอก
เออโอเค
อุ้ยถึงบ้านแล้วบอก
ได้
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ย
นี่
น้ำตาล
อย่ายื่นไมค์อย่ายื่นไมค์น้ำตาลเคไม่
แล้วพรุ่งนี้ไปไงเนี่ย
เคมารับไง พัน
ไม่รับมาเอง
คนดู6,000 คนโอเคเป็นกระแสแน่นอนเคแต่ว่าน้ำตาลเคเป็นแค่เพื่อน
ไม่ ไม่รับมาเอง
เออเดี๋ยว ได้จะ
โอเค
เออขับรถดีๆนะ
ได้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวโทรหาเฮ้ยไม่แค่นั้น
โอ้ หนึ่ง โอเคเคไปแล้วขับรถเร็วมากนะ หนึ่ง พี่แจงก็หนีไปแล้วนางกลัวชีกลัวเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นด้วยเหรอว่าแบบใครแบบ follow เราอะไรเงี้ย ขึ้นในนี้เลยเหรอ อ้าวแล้วจะอ่านคอมเมนต์ยังไงอะ โอ้โห อ่านยังไงอะ ใครจะหลงเข้ามาอีกอะ เนี่ยเดี๋ยวมาแกล้งๆแล้วเดี๋ยวก็ไปรีบนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรีบไปงาน รอดูเลยเพราะปีหน้าจะได้เล่นอะไร ปีนี้มี comedy หนึ่งดราม่าหนึ่ง รอดูปีหน้าเลย แต่รอดูปีนี้ด้วย เดี๋ยวจะ on แล้วนะจ๊ะ โหเคเขาดึงแฟนคลับมาให้เราเยอะอยู่นะเนี่ย ขอดูหน่อย อุ๊ยพี่โจ้นางจะรับไหม เอานางก็มาแกล้ง พี่โจ้เข้ามาหน่อยเร็ว ไม่เข้าแน่เลยพี่โจ้อะ อดไปอ่ะไม่เป็นไรนะดูผ่านไลฟ์ไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันนะซิดพี่บอยเจอกันโดนไปยิงฉุบแน่นอน ถ่ายใกล้จบยังคะ The Player จะปิดกล้องแล้วค่ะปิดกล้องวัน เนี่ยน่าจะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ อีกประมาณ2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์น่าจะปิดกล้อง แต่ว่า The Player นี่คือบอกเลยว่า บทเยอะ <laughs> พี่โจอยู่เมาเลยดีกว่า พี่บอยบอกเธอต้องกินเยอะแน่ เอาจริงพี่บอยนั่นแหละจะต้องแพ้ หนูจะไม่แพ้พรุ่งนี้ พี่โจก็บอกว่าไม่ได้อยู่กับหลัว สวยอยู่กับพี่ทอม ในกองสนุกไหมคะในกอง Player ทั้ง Player ทั้งคาบาเร่สนุกมากมากๆแบบ น้ำตาลเนี่ยจะชอบโดนแกล้งอ่ะในกองอ่ะ วันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ ไม่ค่อยได้นอนอะไรเงี้ยแล้วมันแบบกีวี่มีแบบทั้งวันเลยอ่ะ แล้วมันมีให้พักแค่แบบแป๊บเดียวอ่ะเราก็เลยแอบไปนอน แล้วนอนผิดท่าตะคริวขึ้นแบบมันเหมือนแบบเหน็บมันกินจนแบบกล้ามเนื้อมันล็อกอ่ะเส้นมันยึดอ่ะ ทีนี้ลุกไม่ได้แบบแต่ว่าเข้าซีนคือแบบว่าอยู่ๆตอนแรกเขาคือนี่เป็นคนชอบแกล้งคนอื่นด้วยแหละชอบแบบ ชอบ over acting อ่ะ แล้วอยู่ก็แบบมีพี่สองคนแบบหาบแขนสองข้างอ่ะเดินเข้าไปในซีนแล้วแบบแล้วนางก็แบบ เฮ้ยแบบเธอฉันอายเขาคือทั้งหมดอ่ะแบบพี่ๆเอ็กซ์ตร้านักแสดงสมทบทุกคนนักแสดงนำทุกคนหันมามองว่าแบบ มันเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะน้ำตาลแบบแกล้งอะไรจะแกล้งอะไรอีกนี่แบบเธอฉันอายมากฉันอายสักพักก็แบบคือมันไม่สามารถยืนได้หรือเดินได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบน้ำตาจะเริ่มไหลแล้วเพราะมันเจ็บก็เลยถามพี่เขาว่าหนูยืนเฉยๆได้ไหมจะเป็นต้องเดินเข้าซีนไหมซีนนี้พี่เขาบอกว่าจำเป็น แล้วเราไม่ใส่ส้นสูงได้ไหมเห็นเท้าไหมไม่รับเต็มตัว แล้วก็เลยคือต้องใส่ส้นสูงแล้วก็เดินเข้าไปในซีนอ่ะ แล้วตาคือแดงเพราะว่าน้ำตามันไหลมันเจ็บ ทุกคนอ่ะตอนแรกไม่เชื่อนะพี่เฟยบอกโอ๊ยสำออยไม่เชื่อสักพักรู้ว่าเป็นจริง ก็ขำอยู่ดี ไม่มีใครสงสารฉันเลย หนูดู teaser 100 รอบได้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูดู teaser ตัวใหม่นะคะ สุดปัง ไหนขออ่านคอมเมนต์แป๊บ พี่น้ำตาลรู้เรื่องพี่คริสไหมคะรู้แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปให้กำลังใจชี อ่ะเดี๋ยวจะแกล้งๆแล้วนะจะแกล้งๆไปแล้วนะ มาแบบ active หน่อยนะแบบว่าพรุ่งนี้นะถ้าไม่มีใครพิมพ์ชื่อน้ำตาลในไลน์นะพิมพ์แบบพี่น้ำตาล สวยมาก ได้ไหมขอร้องเลย อยากให้พี่น้ำตาลเล่นซีรีส์กับพี่เอิร์ธอยากเล่นกับชีเหมือนกันนะ ตอนแรกจะได้เล่นนิทานพันดาวแล้วไงแต่ว่า แบบว่ามีการสลับนิดหน่อยเพราะว่าปีนั้นแบบถ่ายหลายเรื่องอ่ะ3เรื่องป่ะก็เลยแบบอ่ะ ไปแล้วดีกว่า คิดถึงทุกคนนะจ๊ะวันนี้แรงเหลือก็เลยแบบ มาไลฟ์หน่อย รอไลฟ์พรุ่งนี้แล้วเลิศ ร้องแต่ตอนนี้เลย อ่ะไม่มีใครเข้ามาแล้ว ไม่มีใครให้แกล้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเป็นกำลังใจให้ นักแสดงทีมงาน GMMTV ทุกคนด้วยนะคะแล้วก็รอติดตามดูว่าปีหน้าเนี่ยจะมี เรื่องเด็ดๆกี่เรื่องบอกเลยว่า จุกอะคือ นักผลิตซีรีส์แห่งประเทศไทยต้องยกให้ GMMTV คือ ดูกันแบบเต็มอิ่มทั้งปีอะแล้วมีหลากหลายแนวมากแล้วน่าสนใจหลายเรื่องมากแบบเราได้เล่นเรื่องที่แบบดีดีแล้วนะ ก็มีเรื่องที่เราแบบเฮ้ยเราอยากเล่นอะเราอยากดูเรื่องนี้มากเลยอะคือบทต้องดีแน่ๆแบบ แล้วแคสแต่ละตัวนะคือแบบปัง ฝากด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายนอนหลับฝันดีค่ะ